มาดูกับเจ้า Fortuner Leader G นะครับ คันนี้ก็ราคา 1,400,000 ถ้วนๆเลยนะฮะกับสี Made Stream นะครับ หรือว่าสีบรอนซ์นะครับผมพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะเครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับ แล้วแม็กขอบ 18 นะฮะ เซ็นเซอร์รอบคัน ไฟตัดหมอก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED พร้อม Daytime Running Light ด้วยนะ มี Daytime ตรงนี้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นตัว G นะฮะ ได้ Push Start เบาะหนังนะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับผม นี่ล้อแม็กขอบ 18 สวยมากกับสี Made Stream หรือสีบรอนซ์นะครับ ประตูท้ายเปิดธรรมดานะฮะ และเซ็นเซอร์หลังอีก 4 จุดพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับ ด้านบนก็มีราวหลังคาและครีบฉลามด้วยนะครับ ใครสนใจ Leader G นะฮะ สอบถามเซบักกันเลยนะครับ รถรอไม่นานนะฮะ หน้าจอก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับผมไฟหน้าสวยมาก ใครสนใจนะครับ Fortuner นะ มันจะเป็นรุ่น S รุ่น G รุ่น V นะครับ หรือว่ารุ่น V ขับ 4 นะสอบถามบักกันเลยนะครับ สวัสดีครับ